กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณฝายหนองหวาย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ผมพามาชมบรรยากาศฝายหนองหวายในวันที่น้ำลดครับ เผื่อใครอยากจะเดินทางมาพักผ่อนที่ฝายหนองหวายแห่งนี้ ไปชมพร้อมกันเลยครับ ปริมาณน้ำลดลงไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำให้เรามองเห็นความงดงามของฝายหนองหวายแห่งนี้ได้เต็มที่เลยครับ ผมมาที่นี่เมื่อประมาณปลายเดือนตุลาคม 64 น้ำก็ท่วมมาถึงบันไดขั้นที่ 1 เลยนะครับ ใครที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นหรือพื้นที่ใกล้เคียงกำลังมองหาสถานที่พักผ่อน ก็แนะนำเลยครับเขื่อนหนองหวายแห่งนี้ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ล่าสุดน้ำท่วมถึงปลายเสาตรงนี้เลยนะครับ ฟังเสียงคลื่นน้ำพัดกระทบฝั่ง ใต้ต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ ก็สบายใจดีเหมือนกันนะครับ ด้านบนก็จะเป็นซุ้มสำหรับนั่งทานข้าว หรือใครอยากจะลงเล่นน้ำก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับ